ค่ะวันนี้ที่วัดก็จะมีโรงทานด้วยนะคะ เมนูของแซ่บหลายสำหรับคนไทยก็คือปลาร้า ส้มตำปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
ได้ตักเลย
โอ้ยมี มีซุปหน่อไม้ด้วย โอ้โหแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย เนี่ยค่ะโรงทานจัดเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ นี่จะเป็นส้มตำตำซั่ว โอ้โห พริกคักๆเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย
หลายค่ะแซ่บเหมือนคนตำ
แซ่บหลายมันคนตำเลยนะคะดูวันนี้คนตำมาชุดสวยมากเลยนะคะ ว้าว ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นบูธหลากหลายนะคะมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะมีก๋วยเตี๋ยว บูธนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะมีขนมด้วยนะคะ โอ้มีถั่วแปบมีก๋วยเตี๋ยวมีบะหมี่นะคะ ว้าว เนี่ยค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงทานนะคะคนไทยที่อยู่ในมอลเมอร์มาจัดโรงทานกันนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะเจรบอยนะคะวันนี้ทำอะไรมาคะเนี่ย อ๋อวันนี้ทำยำลูกชิ้นน่าทานจังขอดูหน่อยขอดูหน่อยว้าวน่าทานมากเลยค่ะโอ้โห แซ่บ วันนี้เป็นอะไรคะเนี่ยขนมจีนอ๋อน้ำเงี้ยวโอ้โหน่าทานจัง น่าจะลำหลายๆแต่เนาะ เออน่าทานนี่เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะมาจากไหนคะพี่ อ๋อมาจากเจียงไฮ้เจ้าโอ้โห ขนมจีนเจียงไฮ้เจ้า นี่เป็นอ่าปอเปี๊ยะนะคะเกี๊ยวทอดนะคะ ดูน้ำจิ้มก็น่าทานมีผักด้วยนะคะ
เบอร์ทองห้าสิบสตางค์นะคะเบอร์ละหนึ่งร้อยโครนนะคะทองเพิ่งจะลงจากเครื่องมาเมื่อวานนี้เอง มาจากไทยเอาคุณแม่เหมาสิบเบอร์อ่าจากการ <laughs> น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้แถมน้องยังเก๋บ่เคยทิ้งช้างกับใด เป็นคนมักมวนผู้ใดบ่ส่วนก็ไป สอนหล่อหลายจ้า ให้ฟังดี ใจสุวาใจ สุดใจให้เบอร์พิเศษสำหรับคนเธอ ปวดหัวใจระวังความถึงเธอ ทำแบบนี้สว่าฉันเป็นตัวพลาให้สมได้ ใจ